เคครับ ตอนนี้ 9 โมงนะ อยู่ที่สวนศรีเมืองนะฮะ ทีนี้ เป็นงานของ Scenic Half rayong 2024 นะฮะ ก็ วิ่งเบาๆครับ 5 โล และเดี๋ยวอีกสักพัก ก็จะไปรับบีบนะ อันนี้ถ่ายจากมือถืออยู่ ไม่ได้เอากล้องมา โอเค ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะ ก็วันรับบิบนะฮะ ที่Scenic Half rayong 2024 นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้างแฟชั่นนะ เปลี่ยนสถานที่รับ มาที่ห้างนะ ตอนนี้กำลังขึ้นที่ชั้น 3โอเค ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่บูธของงานนะฮะ โอเค นี่ถึงแล้ว ทำเป็นอยู่ตรงฝั่งแพชชั่นฮอลล์นะ โอเค อันนี้ก็เป็น route map เนาะ ของฮาร์ฟใช้เส้นทางเดิมของปีที่แล้วนะฮะ ก็คือวิ่งเลียบหาด 3 หาดยาวเลย แล้วก็มีระยะเพิ่มเข้ามาเป็นของ 10K นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผังงานเนาะ เพราะว่า ตัวงานมันถนนมันไม่ได้ กว้างขนาดนั้นก็เลยต้องขึ้นรถเข้าไปนะฮะ ตอนวันงาน โอเคไปรับบีฟก่อนนะ
ตรวจสอบข้อมูลรายชื่อบนหน้าจอคอมนะครับ
โอเค อันนี้ก็รับ เสื้อรับบีฟมาแล้วนะฮะ ก็ในบูธก็จะมีไม่กี่บูธนะ เพราะพื้นที่งานมันก็จะไม่ได้มี บูธอะไรเยอะนะ มีแค่เสื้อกับEnergy Gel นะ แล้วก็ค่าเสียหายครับ Energy Gel 6 ซอง โอเค ตอนนี้ก็ประมาณ จะบ่ายแล้ว เดี๋ยวห้องกินข้าวก่อนนะฮะ หาอะไรกินสักแป๊บนึง เดี๋ยวไปนั่งชิลที่ไหนเขาว่ากัน
การ sweep นะครับ sweep นี่คือเราปิดท้ายเราจะไม่ทัน cut off แล้ว ขอให้ตามนักวิ่งเป็น pacer ที่คุมเวลาแล้วกันนะครับ หรือว่าให้วิ่งอยู่หน้า cut off ไว้ เราก็คำนวณเวลาของแล้วกัน
โอเค ตอนนี้ก็ ทุ่ม 50นะฮะ เกือบจะ2 ทุ่มแล้ว ก็เดี๋ยวได้เวลาพักแล้วก็นอนนะฮะ โอเค นี่ก็เตรียมตัวเรียบร้อย นะฮะ จี้3ซอง กางเกง ป้ายบิ๊บ แบต สายเซลฟี่ นี่คือเสื้อนะฮะ ที่ ไปเอามาวันนี้นะฮะ โอเค แล้วโอเค อันนี้น่าจะเตรียมครบแล้ว บวกกับกล้องด้วย แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าครับ มีขนมปังกับ กรีนบาร์ แค่นี้แหละ ประมาณนี้ ถึงรูทของ Scenic Marathon ของระยองนะฮะ ก็ เป็นง่ายๆเลยก็คือเป็นทางเลียบหาดแบบตรงๆเลยนะฮะ ก็จะวิ่งผ่าน3หาดนะ สตาร์ทที่ หาดแหลมเจริญไปหาดแสงจันทร์หาดสุชาดา ก็ระยะไป ก็10ครึ่งแล้วก็ยูเทิร์นกลับอีก10ครึ่งนะ ระยะทาง21กิโล21กิโลแล้วก็ปีนี้มีระยะของ 10K เข้ามาด้วยเนาะมันระยะ 10K เขาก็จะวกมาตั้งแต่ตรงหาดแสงจันทร์นะ วกกลับไประยะฮาล์ฟมาราธอนนะก็สตาร์ตตอน ตีสี่ครึ่งนะ เราคงต้องไปก่อนเวลาหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องขึ้นรถ2แถวไปนะฮะจากปีแล้วก็ขึ้นจากวัดปากน้ำเนาะใกล้ที่สุด ที่ขึ้นมา เส้นทางเนาะมันก็ไม่ได้ยากกว่าซีนิกปรานบุรีนะ เป็นทางตรงๆเลย <coughs> ก็มันจะเป็นทางตรงๆเลยนะฮะ เป็นหลุมเนี่ยอาจจะไม่เยอะ แต่ว่าถนนมันค่อนข้างแคบนะโดยเฉพาะช่วง กิโลแรกๆเลย ความยากของสนามเนี่ยคือลมนะ ลมมันจะพัดตลอดทั้งเส้นเลยนะฮะแต่ จำไม่ได้ว่าตอนนั้นนะมันพัด ไม่ได้ไปดูคลิปเก่าด้วยตอนไม่ได้ไปดูคลิปเก่าด้วย ตอนนั้นน่ะ พัดตอนขาไปหรือขากลับนะแต่ที่แน่ๆก็คือพัดตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะลมจะแรงมากแต่รู้สึกว่า ปีนี้ลมจะอ่อน ใช่ปีนี้ลมมันจะอ่อนกว่า ปีที่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูหน้างานอีกทีนึงนะ แล้วก็เรื่องฝนนะฮะ ช่วงเนี้ยยังเป็น <coughs> ฝนช่วงเนี้ยมันตกตอนช่วงกลางคืนนะ เดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันอีกว่าประมาณ ตีสามตีสี่เนี่ย ฝนมันจะตก ช่วงตีสามตีสี่หรือมันจะตกช่วงแบบเที่ยงคืนนะฮะ ก็ ประมาณนี้ ปีที่แล้วเนี่ยทำไปประมาณ2ชั่วโมง21นะสำหรับสนามนี้ กำลังคิดอยู่ว่า กด6ครึ่งเนี่ย เดาลำบากนะอาจจะได้ใกล้ๆเท่าอาจจะได้ใกล้ๆเดิมนะประมาณ2ชั่วโมง20อัน2ทุ่มแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวพัก นะฮะ เดี๋ยวถ่ายอีกทีตอนงานแข่งนะครับ โอเคครับตอนนี้ตีสามครึ่งแล้วนะ ปัญหาแรกเลยก็คือ <coughs> ฝนตกนะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้หยุดหรือยังนะไม่ได้ดูข้างนอกนะแล้วก็ มีปัญหาหนึ่งเริ่มเจ็บคอละ เริ่มเจ็บคอแล้วไม่รู้ตื่นมาได้เจ็บคอได้ไงงงเหมือนกัน ก็ พกสเปรย์ ป้องกันเจ็บคอไว้แล้วนะ เหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าก็ เราต้องขึ้นรถก่อนนะ ก่อน ตี 4:15ก็ตอนนี้ ตี 3:45นะ ฝนตกนิดนึง แล้วก็ อากาศตอนนี้ 24 องศานะ ก็ถือว่าเย็นเลยอะ แต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่องฝนหน่อยนะ เดี๋ยวกำลังจะขึ้นรถนะฮะตอนนี้อยู่ที่ วัดปากน้ำ เหมือนเป็นอุโมงค์ฟอกกี้นะของ Prudential นะฮะ โอ้ เกือบไปแล้ว เมื่อกี้เข้าห้องน้ำไปแป๊บนึง ตอนนี้อยู่ บล็อกหลังๆเลยนะ เมื่อกี้เผลอเข้าห้องน้ำไป
ใช้ Adizero Pro 3นะคะเป็นครั้งแรกที่เราจะ ลองใช้คู่นี้
ตอนนี้2 โลนะ อยู่ประมาณ13 นาที 25 วิ ตอนนี้ยังไม่มีลมปะทะนะ
โต๊ะข้างหน้าได้นะคะโต๊ะข้างหน้าได้นะคะ
ตอนนี้4โลนะ ประมาณ25นาที20วิ เวลาตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ เพจ2ชั่วโมงครึ่งไล่หลังเราอยู่นะ ตรงนี้น่าจะเข้าใกล้เขต หาดแสงจันทร์แล้วนะ อยู่แล้วแหละ โอเค ถ่ายต่อ ผ่าน checkpoint 5 โลแล้วนะฮะ อยู่ที่31นาที20วิ เฉลี่ยก็น่าจะประมาณ6:05นะ อันนี้นับแค่ chip time นะ ไม่นับตอน delay ปล่อยตัว ตอนนี้น่าจะอยู่ ตรงอะไร กลาง route ละ ของหาดแสงจันทร์นะ อีกประมาณ2 โล 2-3 โล ก็จะเข้าหาดชาดานะ นี่อากาศกำลังเย็นกำลังโอเคเลยแต่แบบว่า ไม่มีลมนะ ช่วง ขาไป เดี๋ยวต้องมา รอดูว่า ตอน ฟ้าสว่างแล้วลมจะมาไหม
ก่อนนะครับ
ตอนนี้6 โลนะ ประมาณ37นาที40วิ เหลืออีกประมาณ4 โลครึ่งนะก่อนที่จะถึง จุดยูเทิร์น นะ ระหว่างนี้ก็ยังยิงยาวที่ประมาณ เพจ 6:05 6:10โอ้ อีลิทเขาสวนกลับมาแล้วนะ ตอนนี้ประมาณ 43 นาที ของ7 โล ตอนนี้ 8 โลนะ 49 นาที 10 20 วิ เหลืออีก2 โล ครึ่ง เอาไว้ เริ่มปวดท้องอีกรอบแล้ว อาจจะเข้าที่ กิโลเมตรที่ 9 กว่านะ โอเคตอนนี้ 10 โลครับ 1 ชั่วโมง 1 นาที 1 ชั่วโมง 2 นาที เหลืออีกประมาณครึ่งโลนะ ยูเทิร์นแล้วนะ ตอนนี้ยังยิงอยู่ที่ 610 ยังยิงได้ยาวๆนะ เดี๋ยวต้องมาดูครึ่งหลังก่อนนะ ถึงจุดรับน้ำครับ น้ำเจียว1หลอด แล้วก็ ต่อ ช่วงยูเทิร์นอาจจะ ดาวเหลือสัก6 ครึ่งนะ ถ้ามั้งนะถ้าเหยียบได้เหยียบต่อ เฮ้ยตอนนี้ยูเทิร์นแล้ว 10.5 โล ชั่วโมง 5 นาที ก็ ถ้า วิ่งด้วยเพจเดิมเรื่อยๆนะ อาจจะจบ2:15ได้ ตามชิปไทม์ แต่ว่าเริ่มไม่ไหวแล้วมันปวดท้องแล้ว อาจจะแวะ กิโลเมตรที่ 11 ครึ่งนะ พัก เข้าห้องน้ำก่อน นี่คือ 11 โลนะ ตอนนี้ชั่วโมง 7 นาที อาจจะทนไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็วนยูเทิร์นกลับนะตอนนี้อยู่หาด สุชาดา ขากลับตอนนี้ลมยังไม่ตีเข้ามานะ ตอนนี้ชั่วโมง 10 นาทีนะ 11 กับครึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวหยุดถ่ายแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเข้าห้องน้ำ โอเคตอนนี้ 11.56 โลนะ เข้าห้องน้ำไปประมาณ 4 นาที กำลังจะเหยียบอยู่นะค่อยๆเร่งความเร็วไป ยากละ2 ชั่วโมง 20เริ่มยากละ ตอนนี้ 13 โลแล้วนะ ชั่วโมง 29 นาที โอ้ โห เจอเข้าห้องน้ำ2 รอบไป เริ่มหมดแรงแล้วนะ นี่วิ่งไม่ต่อเนื่อง เฮ้ย เดี๋ยวเดินสักนาที2 นาทีแล้วเดี๋ยวจะยิงยาวต่อนะ ยังเหลืออีก8 โลนะ ตอนนี้ 14 โลแล้วนะ เดินยาวมาพักนึงละ ปวดท้องนะ โอ้ วันนี้พลาดนะเนี่ยแตกไป2 รอบ ตอนนี้ครับ 15 โลนะ ชั่วโมง 40 กว่า ชั่วโมง 46 น่าจะบวกเพิ่มนะ กี้นี้วิ่งมาโลนึงใช้เพจ ประมาณ 610 620 ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 6 โลนะ อาจจะแบบเดินสัก โลเดินสักครึ่งโลแล้ววิ่งประมาณโลครึ่งนะก่อนถึง จุดให้น้ำต่อไป ตอนนี้ก็กลางรูทพอดีด้วย เห็นเมฆตรงนั้นไหม ครับไปเรื่อยๆครับ อีก6 โล พับได้เหรอครับ
ครับผม ถามแรกครับ <laughs> ดูพี่อยู่เหมือนกันครับ
อ๋อครับ โอ้วันนี้พลาดไป2 รอบวันนี้เข้าห้องน้ำ2 รอบ
อ๋อผมก็จะปวดขาเลย
อ๋อ
เริ่มแล้วผมก็เริ่มแล้ว ไกลบ้างเลยนะอีก สี่ กิโล
อีก4เฮ้ย5
5 โล
5
อ่า
โอ้ดีนะปีนี้ลมไม่ตีนะฮะ
อะไรครับ
ว่าปีนี้ลมไม่พัดมา
อ๋อเห็นเขาบอกว่าลมแรงเนี่ยเหรอครับ
ใช่
ผมก็เพิ่งมา
ปีที่แล้วโต้ลมทั้ง ครึ่งทาง
อ๋อ
ครับ
แรงมากไหมครับลม
โอ้แรงโคตรแรง
ก็โตกันเลยอะ
ใช่
เออว่ามันเงียบนี่
ใช่ครับมันรู้สึกมันเงียบเลย
พี่วิ่งเก่งจัง เห็นพี่ลงบ่อย ลงรายการบ่อย
เออ เดือนนี้ก็น่าจะลงรายการเดียวมั้ง
อ๋อ
น่าจะอีกทีเดือนหน้า ครับ ตอนนี้17 โลนะ2 ชั่วโมง 3 นาที เอาเลย ไปอีก ไม่ถึง4 โลนะ อ๋อ ตอนนี้19 โลแล้วนะ2 ชั่วโมง 18 นาที เหลืออีกเวลาอีก2 กิโลนะ วันนี้ งานปีนี้ รู้สึกเตรียมมาพลาด ก็ตอนตั้งแต่แรกเลยเสียดายนะ โอเคเดี๋ยวหลังจากเปลี่ยนแบตครับ แบตจะหมดละ ก็จะวิ่งทีเดียว2 โลนะ
900 เมตรสุดท้ายนะครับ ระยะฮาล์ฟนะครับ
โอ้900 เมตร
มีหมูปิ้งด้านหน้านะครับ รับประทานได้นะครับ
เมื่อกี้สปรินต์มา มวนท้อง โอเคใกล้ละ โอ้โหป้าย20 โลเนี่ยจะสปรินต์จริงๆละ เหลือโลสุดท้ายครับ นิดเดียว โอ้ โอ้เล่นเอากล้องหัวเลย โอ้ หมดละ รู้จัก timer ตรง หน้าเส้นนะ236
และเดี๋ยวเราก็เช่นเดิมนะคะยังรอผลการ
แล้วก็
ระยะ
เหรียญแล้วก็
ประกาศให้กับทุกท่านได้
คูปองอาหาร
พร้อมกันแล้วก็ร่วม
อันนี้ก็คือเสื้อครับได้มาแล้ว
21 กิโลเข้ารับ
เดี๋ยวมาดูข้าว
เข้าช่องตามใจได้เลย
โอเคเมื่อกี้ กินข้าวเสร็จแล้วครับออกจาก ตรงบูธมาอยู่ที่หาดแล้ว โอเคตอนนี้ก็ดู result แล้วนะฮะ เช็ค QR code แล้ว เห็นป่ะนะเดี๋ยวขึ้นรูปอีกทีก็ได้ gun time 236เนาะที่เรา delay ไปประมาณ3นาทีตอนปล่อยตัวนะ แล้วก็ chip time 233ก็ตรงกันที่วัดนาฬิกานะระยะก็มีเกินนิดนึงแต่โอเค นะ เสียดาย งานนี้มากทำเวลาไม่ดีเลย แตก2นะฮะ คือช่วง sprint ตอนท้ายๆเนี่ย คือ sprint ได้ประมาณโลนึงแล้วก็มวนท้องละ คือ sprint อีกทีก็มวนอีก เดี๋ยวเดินประมาณครึ่งโลแล้วก็แบบว่า ยังไม่ค่อยหาย แม่เสียดายรอบขาตอน10โลตอนครึ่งทางเนี่ยมาดีมากเลย610เสียดายมาก เดี๋ยวเดินเล่นสักแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวไปถ่ายที่ห้องต่อ
นักวิ่ง21 กิโลเข้ารับเสื้อ finisher เข้าช่องตามใจได้เลยค่ะ นักวิ่ง21 กิโลเข้ารับเสื้อ finisher เข้าช่องตามใจได้เลยค่ะ
โอเคตอนนี้กำลังเดินกลับนะ ไปที่ รถรับส่ง เหมือนบูธเขาจะอยู่ถึงประมาณ9โมงนะ ต้องเดินออกไปสัก แป๊บหนึ่งนะก่อนที่จะถึงรถ โอ้ cut off ไปแล้วนะด้านหลังเนี่ยจะเป็น medic ก็ คนเกือบสุดท้าย โอเคครับเดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะ วุ่นวายนิดนึง โอเคครับตอนนี้ก็กลับถึงหอแล้วนะ เกมตั้งแต่แบบ เริ่มปล่อยตัวเลยก็คือเข้าห้องน้ำนะ มันจะ delay ไป3นาที อันนี้ต้อง ขอบคุณพี่ที่วิ่ง10โลที่ต่อแถวเข้าห้องน้ำแล้วให้เรา ฟัดก่อนนะ ผมว่า11โลแรกเนี่ยรอบขาผมโอเคนะเล่นเวทมาสักพักหนึ่งแล้ว รู้สึกว่ารอบขา กับเพจมันนิ่งขึ้นนะหน่วงเพจไว้ที่610 620นะ คือช่วงแรกมันเร่ง11โล11โลครึ่งอ่ะมัน เร่งไปจนถึง540ได้ช่วงหนึ่งนะแล้วก็ drop down ลงมา610แต่ว่าก็ เกมแตกรอบ2นะ เข้าที่กิโลเมตรที่11ครึ่งนะ วิ่งทุก1กิโลนะมันก็แบบมวนท้องแล้วมัน sprint ต่อ ไม่ได้ฮะ ก็เลยเดินยาวเลย ซึ่งเสียดายมากเลยนะ นี่เป็นสนามที่แบบว่าน่าจะทำ สถิติได้มันโคตรๆละ เกมอย่างที่3ก็คือ เหมือนหวัด เหมือนแสบคอละ รู้สึกเจ็บคอ นะตอน หลังวิ่งเสร็จ น่าจะเป็นหวัดเรียบร้อยนะ เกมเลยครับ พอก็เดี๋ยวคงต้องพักซ่อตอนระหว่างวิ่ง ขากลับเนี่ยก็เจอ follower เขาทัก มานะเขาเป็นฮาล์ฟแรกด้วย ก็โอเคมีคนทักแล้วนะฮะทำมา1ปี นี่ครบ1ปีแล้วตั้งแต่ถ้าจริงเอาครบก็คือพัทยามาราธอนนะ หลังจากนี้ครับ เดือน9เลยนะ เพราะว่า เหมือนเงิน9วันที่10 45ถ้าจำไม่ผิดนะ ซีนิก กระบี่นะฮะ ปีนี้ก็ อาจจะไปวันนี้ก็จะไปอีกนะ ก็ต้อง หนึ่งเวลาเหลืออีกประมาณเดือนเศษเดือน1อาทิตย์ ที่จะแบบว่าซ้อม ดันโรลลิ่งนะ มันก็ไม่ธรรมดานะเนินนั้นนะ จะพูดจบแค่ของเดือน9ก่อนนะที่จริงเดือน9มีอีก แต่ว่าเดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกัน ส่วนเรื่องตัดต่อคลิปนี้น่าจะ ดีเลย์หน่อยนะสักตอนนี้จะรีบนอนแล้วพักผ่อนนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับทางโอเคครับเจอกันงานต่อไปนะครับ